พ่อเป็นอะไรงงหมด
อะไรเป็นอะไรเอาไม่ได้เกี่ยวกับเราหรอกเรื่องงานเขา อืม คอยสิไปลงดอกคือพี่เข้าใจแล้วว่า ทำไมคนนี้คิดแบบนี้เออ
อ๋อ
พี่เจอหลักถ่ายรูปเหรอครับ ได้นะครับ สวัสดีครับผมเพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับตอนนี้แบบพร้อมจวดแล้วนะครับที่ร้าน Love Story นครราชสีมาหลายคนบอกว่าไม่ได้มาเลยวันนี้เพราะว่าโต๊ะเต็มนะครับคือวันนี้แบบแฟนคลับคือแน่นมาก นะครับผมเดี๋ยวมานั่งกับพี่หน่อย มานั่งตรงนี้ มา
พี่ต้องจ่ายนะคะ
มา นั่งให้ดูเรียบร้อยหน่อยเออไหว้สวยๆไหว้สวยๆครับไหว้ลงครับครับผม อืม
บอยสิริชัยแล้วค่ะ
เฮ้ พี่จะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะครับ
ชอบห้องกระจก
ช่วยแชร์ช่วยไลค์ด้วยนะ ห้องแต่งตัวเหรอ เอาไว้ซ้อมเต้นเนี่ย ทำไมอ่ะเอาไว้ เอาไว้แง่งเจ้าของนี่บอก เต้ มาละ วันนี้เขาใส่ชุดกุ๊กไก่นะครับส่วนผมก็ใส่ชุดไก่โจ้นนะครับผม <laughs>